สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา 300 บาทครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม จะ 300 บาทจะมีแถวที่ 1 แถวที่ 2 แล้วก็แถวที่ 3 นะครับผมจะราคา 300 บาท 3 แถวนี้ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ 2 องค์ก็ลดเหลือ 500 บาทเหมือนเดิมครับผม ส่วนแถวที่ 4 เนี่ยครับผมแจ้งราคาไปเลยเนาะก็จะราคา 350 บาทนะครับผมแถวที่ 4 นะครับผม จะราคา 350 บาทครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่ 1 เลยครับผม นี่ครับ เป็นพระสมเด็จครับผมนี่เป็นเหลี่ยมเป็นตลับปิดข้างหลังนะครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่ 1ครับผม ราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ 2ครับผม นี่ครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาปิดกับผมได้เลยนะครับผม ไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผมโทรมา ปิดกันก่อนเลยก็ได้ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข 2นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข2ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข3ครับผม นี่ครับ มีภาษาจีนข้างหลังครับผมนี่จะเป็นหมายเลข3นะครับ ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข3ครับ นี่ครับหมายเลข3ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข4ครับผม นี่ครับ นี่เป็นปิดข้างหลังครับผม จะเป็นหมายเลข4นะครับ จะเป็นหมายเลข4ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกจโยหมายเลข5ครับผม นี่ครับผม จะเป็นหมายเลข5ครับ นี่ครับผมนี่หมายเลข5นะครับ นี่ครับผมหมายเลข5ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข6นะครับผม นี่ครับ นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับผมนี่จะเป็นหมายเลข6ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ เป็นจัมโบ้2ครับผมนี่ครับผม เป็นหมายเลข7นะครับผม จะเป็นจัมโบ้2ครับผม นี่ครับผม ปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะครับผม หมายเลข7ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศชโยหมายเลข8ครับผม นี่ครับมาพร้อมสลับสีทองครับผม ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข8นะครับ นี่ครับผม นี่ครับหมายเลข8ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข9ครับผมเป็นเหรียญข้าวหลามตัด หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผม ครับรุ่นชาตการ200 ปีครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข9ครับผม ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10ครับผมเป็นพระรอดครับผม นี่ครับ นี่เป็นหมายเลข10นะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นหมายเลข10ราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข11ครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จหมายเลข11นะครับ นี่ครับหมายเลข11ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลข12ครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ครับผม เป็นหมายเลข12ครับ นี่ตะกรุด2ดอกนะครับผม เป็นปิดตาปลดหนี้ครับผม ครับรายการที่12ครับผมราคา300บาทครับ รายการที่1ถึง18ครับผม จะราคา300บาทนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500บาทนะครับผมรายการที่1ถึงรายการที่18นะครับ ไปเป็นรายการที่13ครับผมเป็นพระลีลาเม็ดขนุนครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่13นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่13ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยครับผมวัดดอนไร่ครับผม นี่ครับ เป็นรายการที่14นะครับผม นี่ครับผมหลวงพ่อมุ้ยครับผม นี่ครับวัดดอนไร่ครับ จะเป็นรายการที่14ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่15ครับผม นี่ครับผมเป็นพระนางพญาผมพร้อมเลี่ยมพลาสติกมาแล้วครับผม นี่จะเป็นรายการที่15นะครับ จะเป็นรายการที่15ครับผม ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่16ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่16นะครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่16นะครับราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็น10 ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมเป็นรายการที่17ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่17นะครับราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่18ครับผม อันนี้พระโคนสมอครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่18นะครับ นี่ครับผมอันนี้รายการที่18ครับผม นี่ครับ นี่ครับ รายการที่18ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่19นะครับผม นี่ครับผมรายการที่19ครับผมราคา350 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่20ครับผมเป็นสมเด็จไกเซอร์ครับผม นี่เป็นรายการที่20นะครับ นี่จะเป็นรายการที่20ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่รายการที่20ครับผมราคา350 บาทครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเกศชโยรายการที่21ครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่21นะครับ นี่ครับผมรายการที่21ครับผมราคา350 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่22ครับผม นี่ครับ นี่เกศทะลุซุ้มเลยนะครับผมอันนี้ จะเป็นรายการที่22ครับผม นี่ครับผมอันนี้รายการที่22ครับผมราคา350 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่23ครับผม นี่ครับ อันนี้มีรอยนิ้ว กดด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่23ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่23นะครับ นี่ครับผมรายการที่ 23ครับผมราคา350 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผม รายการที่ 24ครับผมนี่ครับ จะเป็นรายการที่ 24ครับผม นี่ครับรายการที่ 24ครับผมราคา350 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ